ก๋วยจั๊บอุบลครับพี่น้องครับผมก๋วยจั๊บอุบลแซ่บๆครับผม ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักของแซ่บบ้านเกิดปอนเด้อพี่น้องเด้อ น่ากินไหม น้ำซุปหอมมาก มีตีนไก่มีผักมีเลือดนะครับมีหมูยอพี่น้องครับผมขออนุญาตปรุงนะครับผม ปรุงหน่อยแล้วกัน บ่เคยปรุงให้ผู้ใดเบิ่งเลยมักเปรี้ยวหวาน ใส่น้ำส้ม ใครจะกินแบบไม่ปรุงใส่แต่พริกก็ได้ สูตรต้นตำรับก๋วยจั๊บอุบลแท้ นะครับ ต้นตำรับก๋วยจั๊บอุบลแท้ แซ่บๆเลย พริกเราก็ทำเองเป็นพริกเผาพุ่นนะพี่น้อง นี่พริกเผาหอมๆแดงๆ ใส่เข้าไปเผ็ดๆไปเลย หมดแก้วไปเลย มาครับพี่น้อง เผ็ดๆสดก๋วยจั๊บแซ่บๆ เลือดใหญ่ๆพี่น้อง ขาดเลือดไม่ได้ ขาดเลือดไม่ได้เลยนะครับผม หมูยอก็ขาดไม่ได้ ปรุงเทื่อเดียวแซ่บ เรียวๆเลย ปรุงเทื่อเดียวแซ่บ น้ำซุปก็แซ่บอยู่แล้วนะ น้ำซุปเผ็ดมาอย่างดีผงน้ำซุป แซ่บครับผมพี่น้อง ว้า ฮ้อน แซ่บ บอกเลย เป็นรสชาติที่แบบว่า ถูกปาก ถูกปากสุดๆ เป็นคนชอบปรุงแบบเผ็ดๆ เผ็ดๆ เปรี้ยวหวาน อร่อย ผู้ใดมักกินคือปังปอนด์เนี่ย สายเส้น พี่น้องเพิ่นอยู่อุบลเพิ่นเห็นผมกิน ลุกไปฮ้านก๋วยจั๊บไวบ่ขาด คือผู้ใดมักใส่หมูเด้งก็ใส่ใส่ขาไก่ แล้วแต่คนใส่ปีกไก่ใส่ได้หมดนะครับสำหรับคนที่อยู่ทางไกลก็ นี่ ก๋วยจั๊บอุบล ต้นตำรับแท้นะครับ มีหมูยอให้ด้วยเห็นบ่หมูยอแผ่นใหญ่ๆนี่เห็นบ่พี่น้องนี่ หมูยอเครื่องปรุงข้างหลังนี่มีพริกเผาให้ด้วยพริกเผาอุบลแท้นะครับ ผมพี่น้องนี่แหละต้นตำรับ ใครสนใจก็ เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ ส่งความแซ่บ ไปให้ ทุกคน บางคนอยู่ทางไกลไม่มีที่ซื้อก็ สั่งไปกินเถอะ ใส่ไข่ลงไปแซ่บ เส้น โอ้เผ็ดๆ กระดูกหมู ใครชอบก็ใส่ไป ลองเบิ่งเอาจะแสบบ่แสบ เบิด หมูยอก็หอมหอมหมูยอเป็นหมูยออุบลแท้ทีนี้สุดยอดพี่น้อง แซ่บครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย แซ่บๆคือเก่าครับผมพี่น้อง นะครับ ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักนะครับผมพี่น้องปังปอนสายเส้นอยู่แล้วนะครับผมพี่น้องส่งความแซ่บๆให้กับพี่น้องเลยกับเมนูก๋วยจั๊บอุบลนะครับ ต้นตำรับแท้นะครับต้นตำรับแท้ก๋วยจั๊บอุบล นี่มีหมูยอให้ด้วยแผ่นใหญ่ๆเห็นบ่พี่น้องครับผม ใครสนใจ เดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ด้วยพี่น้องเด้อ ช่องทางการสั่งซื้อส่งทั่วประเทศไทยนะครับผมพี่น้องสั่งไปกินนะครับอยากใส่อะไรเราก็ซื้อมาใส่นะครับผมอยากใส่เลือดก็ซื้อเลือดอยากใส่กระดูกหมูตีนไก่ขาไก่ปีกไก่ ใส่เลือด มีหมูยอให้ด้วยขอบคุณหลายๆนะครับที่เขามารับชมครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ